สวัสดีครับ คันนี้เป็นมินิคูเปอร์ เจ้าของมาก็สั่งให้ ล้างแอร์ให้หน่อย เรามาดูกันสักนิดนะครับท่านที่ ใช้รถยนต์ ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ผมต้องมาทำความเข้าใจว่าการล้าง แอร์นั้นคือตู้แอร์นั้นสกปรก นะครับจึงจะล้าง แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่าแอร์ไม่เย็น แอร์เย็นน้อยลง ถ้าเราไปล้างแอร์ มันไม่ใช่แก้ที่ต้นเหตุ นะครับ การล้างแอร์คือการทำความสะอาดเหมือนเรา อาบน้ำ นะเอาให้แบบมองเห็นภาพกันสักนิดหนึ่ง นะครับ มาดูกันสักนิดหนึ่งครับว่า ก่อนที่จะล้างแอร์นั้นในเมื่อลมภายในห้องโดยสารนั้นแรง ปกติ นะครับ ต้องใช้เครื่องมือวัดแรงดันน้ำยาแอร์ก่อน นะครับอันดับแรก เราก็มาดูกันว่า แรงดันน้ำยาแอร์นะครับดูด้าน high side อยู่ที่ ร้อยกว่าๆเองยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลย ส่วนด้าน suction เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้ตัด นะฮะคอมเพรสเซอร์มันตัด ตัดนี่ไม่ได้ตัดเพราะความเย็นนะฮะบางครั้งนี่ตัดเพราะความร้อน ตัดเพราะความร้อนนั้นมีหลายสาเหตุคือหนึ่งคอมเพรสเซอร์ร้อนเกินไป นะครับ ก็ตัด ตัดเพราะ high side ร้อนเกินไปก็ตัดตัดเพราะเครื่องยนต์ร้อนเกินไปก็ตัด นะครับแอร์ไม่ใช่ตัดเฉพาะเรื่องความเย็นได้อุณหภูมิแล้วจึงตัด เราต้องดูสาเหตุก่อนดูด้าน suction อยู่แค่ยี่สิบ แสดงว่า แรงดันต่ำเนี่ยปริมาณน้ำยาแอร์มีรอยรั่วนะครับน้ำยาแอร์ ในระบบ ในระบบปรับอากาศทุกชนิดเนี่ยน้ำยาแอร์เนี่ยถ้าไม่รั่วมันไม่หมดแต่มันมีอายุการใช้งาน นะต้องเลือกดูนะครับ เพราะฉะนั้นการวัดค่าแรงดันตรงนี้นะครับ เพื่อนช่าง หลายท่าน ต้องยอมรับว่าวิเคราะห์ ปัญหาอ่านเกจไม่ขาด รอผมอีกสักนิดหนึ่งภายในเดือนสองเดือนนี้ นะฮะรอผมเคลียร์อะไรต่างๆให้มันน้อยลงไปแล้วเดี๋ยวจัดสถานที่ที่นี่ นะฮะจัดสถานที่ที่ราชันแอร์เนี่ย train ช่าง ในห้องอุ่นใจ ให้แกร่ง ให้รู้ถึงรายละเอียดในการวิเคราะห์ปัญหาของรถแต่ละรุ่นละรุ่นละรุ่น ด้าน suction อยู่ตรงด้าน low ใกล้คอมหรือตู้แอร์สุดแล้วแต่การออกแบบดีไซน์ของรถแต่ละรุ่น ส่วนด้าน high side อาจจะวัดตั้งแต่ผ่านแผงคอนเดนเซอร์แล้ว ก่อนเข้าตู้แรงดันจะแตกต่างกัน แล้วก็ส่วนของ คอมเพรสเซอร์ <coughs> นะฮะ สาย discharge ที่ออกเข้าแผงคอนเดนเซอร์ตรงนั้นความร้อนจะสูงที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านค่าเกจนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง นะครับไม่ว่าจะปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์ ก็เกี่ยวข้องกับค่าแรงดันนะฮะ ส่วนมากการวัดแรงดันของน้ำยาแอร์นั้นส่วนมากช่างจะเปิดฝากระโปรงแบบนี้วัด test อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเราต้องเช็คเสมือนจริงเช่นปิดฝากระโปรงแล้ววัดแรงค่าแรงดันสูงว่า high side มันสูงเท่าไหร่ อุณหภูมิภายนอกเกี่ยวข้องกับเกจวัดแรงดันน้ำยาทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามา train กันหนักๆนะอาจารย์ช่างทุกท่านพร้อมแล้ว แต่ผมยังไม่พร้อมเพราะว่าผมต้องสร้าง พวกเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่จะจะสอนจะ train นะฮะผมถือว่าเป็นการ training แล้วกัน นะฮะ ทั้งระบบไฟฟ้า และก็ระบบปรับอากาศไฟฟ้ารถยนต์ต้องรู้ถ้าไม่รู้เนี่ยท่านซ่อมไม่ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับวันตอนนี้ฝนตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ฝนตกปรับแรงดันเอ่อปรับอ่า speed พัดลม นะฮะปานกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอร์มันก็เลยตัดต่อเร็วนะครับ ผู้ใช้รถหรือเจ้าของรถเนี่ยคืออันดับแรกเราต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเจ้าของรถนั้น ไม่เข้าใจในระบบปรับอากาศหรือเครื่องยนต์กลไกต่างๆละเอียดเหมือนช่าง เพราะฉะนั้นเราเป็นช่างเราต้องทำความเข้าใจกับผู้ใช้รถก่อนว่าการมีคำสั่งให้ ซ่อมอะไรนะฮะ เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนตรวจเช็คเสียก่อน ใน โซเชียลต่างๆ ผู้ใช้รถบางท่านก็เข้าไปเรียนรู้เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษา แต่ที่นี้ในโซเชียลเนี่ยมันมีทั้งช่างที่เป็นช่างอาชีพจริงๆรู้จริง กับ นักเลงคีย์บอร์ดต้องแยกกันเป็นสองประเด็น ถ้าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดมันก็จะพิมพ์มั่วก๊อปเข้ามามันจะไม่รู้รายละเอียดลึกๆว่า ปัญหารถแต่ละรุ่นนั้นมันเกิดจากอะไรมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่คอมเพรสเซอร์มันไม่ใช่แค่แผงคอนเดนเซอร์มันไม่ใช่แค่ evaporator มันมีองค์ประกอบอุปกรณ์ส่วนต่างๆของระบบไฟฟ้านั้นเข้ามา control อีกมากมายรวมถึงกล่อง อี ซี ยู อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทั้งหลาย แล้วในรถแต่ละรุ่นเนี่ย มันก็มีทั้งเทอร์โมสตัตธรรมดา mechanic ไฟฟ้า กล่อง amplify นะฮะอิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆมากมายหลายเรื่อง เพราะฉะนั้น นะครับ ช่างต้องเป็นผู้เรียบเรียง อธิบายความเข้าใจให้กับผู้ใช้รถทุกท่าน นะครับ แล้วเจ้าของรถเองก็ต้องรับฟังช่างด้วยว่าที่ช่างพูดมานั้น เรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยช่างเขารัก วิชาชีพเขาอยู่แล้ว นะแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีทุกอาชีพ เพราะฉะนั้นการจะไปสื่อสารว่าใครดีหรือไม่ดีหรืออาชีพอะไรต่างๆพวกนี้ไม่เกี่ยวกันมันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลต่างหาก นะครับ การถ่ายทอด ความทำความเข้าใจ นะครับสิ่งใดที่ไม่เข้าใจเราถามกันได้ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียเกียรติแต่อย่างใดผมเอง ผมก็ถามเพื่อนเช่นกันผมไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายคนที่ไม่รู้นะผมฝากเพื่อนช่างไว้เลยว่าคนที่ไม่รู้ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายเพราะทุกคนไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถ เรียนรู้ได้ นะครับยุคนี้เนี่ยมันยุค ไอ ที กันแล้ว นะฮะ ก็ ห้าจี ของเราก็จะช้าหน่อยนะ ครับ ส่วน สี่จี นี่ก็ยังไม่ค่อยลื่นไหลเลยนะครับ ห้าจี เข้ามานี่ก็อ้าว จะต่างกันสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนบ้านก็ ห้าจี มาตั้งหลายหลายปีมากนะหลายปีมากเอาว่ากันไปตามนั้น อีกอย่างหนึ่งผมทำความความเข้าใจสักนิดหนึ่งว่า ระบบปรับอากาศหรือระบบแอร์รถยนต์ที่เรียกกันติดปากเลยแอร์รถยนต์แอร์รถยนต์น้ำยาแอร์น้ำยาแอร์ หรือสารทำความเย็น เรื่องระบบแอร์นั้นไม่ใช่เรื่องเล็กไม่ได้เรียนกันง่ายๆว่าเดือนสองเดือนเป็น ใครบอกเรียนเดือนสองเดือนเป็น มาผมยอมกราบเท้า ถ้าเรียนเดือนสองเดือนเป็นนะ ผมให้ความชำนาญ เรียนรู้ห้าปีนะครับ ห้าปี เพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ได้เรียนรู้แค่ถอดตู้ถอดแผงเติมน้ำยาแค่นั้น ระบบแอร์ยังมีอีกมากมายทั้งพวก servo ต่างๆฮีเตอร์ต่างๆโอ้โหเซ็นเซอร์รับอากาศภายนอกรับแสง มันมีมากมายเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไอการ vacuum เติมน้ำยาเนี่ยมันเป็นเรื่องเด็กๆแต่อย่าลืมนะครับ การวินิจฉัยรายละเอียดของปัญหานั้น ช่างอาชีพต้องละเอียดยิบเลย ปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์ปริมาณสารทำความเย็น high pressure ขึ้นเท่าไหร่รถคันนั้นมีสวิตช์ควบคุม speed พัดลมกี่ speed เยอะนะครับนี่คือเล่าแค่เบื้องต้นคร่าวๆเกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ไหมเกี่ยวข้องด้วยกันทั้งนั้นเพราะนั้นการซื้อเครื่องมือสแกน ท่านซ่อมแอร์รถยนต์ก็จริงท่านต้องเอาควบคุมถึง ระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าด้วย มันเกี่ยวข้องกัน ถามว่า รถรุ่นใหม่ๆนั้นเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าแอร์ด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่เพราะ แอร์ อ่า มันเกี่ยวข้องกับ ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ด้วย นะฮะสวัสดีครับช่างแขกสวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านนะฮะ อ้าวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ผู้ใช้รถไปชม ตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวผมดับเครื่องคันนี้ก่อน อ้าว ชึงออกมา สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเดี๋ยวไปดู มาด้าคันสักนิดตอนนี้ฝนตก นะฮะ ดูมินิไปแล้วนะฮะเราก็มาดูมาสด้ากันสักนิดหนึ่ง ตู้แอร์ของ ครับนี่มาสด้ามาสด้าสอง ถอดกันอย่างนี้นะครับก็ผู้ใช้รถนะครับโปรด เข้าใจ ช่างอาชีพอย่างพวกเราด้วยนะครับว่าการถอดประกอบนั้นมันค่อนข้างยุ่งยากและละเอียดอ่อน นะฮะรับผิดชอบทุกส่วน รีบมากๆมันทำให้ทำงานนั้นหยาบและไม่ละเอียด นะเมื่อถอดเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้อง clean ให้เรียบร้อยเลยนะเพื่อนช่าง clean ภายในตัวถังต่างๆพวกฉนวนบุกันซับเสียงกันความร้อนต่างๆเนี่ยต้องใช้สเปรย์โฟมฉีด นะฮะแล้วก็เป่าฝุ่นละอองต่างๆพวกนี้หรือบางส่วนที่ชำรุดไปก็สามารถ ติดเพิ่มเติมได้เช่นกัน ถอดอย่างนี้แล้วต้องล้างในท่อให้สะอาดทั้งหมดเริ่มต้นน้ำมันคอมพิวเตอร์ใหม่ตรงตามสเปคนะครับตรงตามสเปคนั้นๆเลย นะรถรุ่นใหม่ๆนั้นเมื่อตู้แอร์รั่วนั้นถอดคอนโซลกันวุ่นทีเดียวนะครับ ส่วนประกอบต่างๆรายละเอียดต่างๆบางคนบอกจอดปุ๊บอยากเสร็จปั๊บ ช่างเองก็อยากให้เสร็จเร็วจริงไหมครับ ช่างเองเนี่ยรถจอดปั๊บอืมอยากให้เสร็จเลยเดี๋ยวนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยจอดปุ๊บเสร็จปั๊บก็ช่างก็เสร็จพอดีนะฮะ นะครับ <coughs> ก็รื้อค่อนข้างเยอะยกทั้งคอนโซลออกไปแล้วก็เปลี่ยนตู้แอร์ ชิ้นส่วนต่างๆนะฮะ ตามประตูลมต่างๆช่างทำความสะอาดทั้งหมดเมื่อฟองน้ำหมดอายุก็จะเปลี่ยนฟองน้ำไปด้วยพร้อมกันทีเดียวนะครับอ่ะให้ชมแค่นี้กันก่อน เดี๋ยวภายในคลีนให้เรียบร้อยนะแล้วก็ปิดไฟกันด้วยนะดูข้างในให้เรียบร้อยหน่อย อ้าวโอเคเดี๋ยวผม ไปดูแลลูกค้าประจำก่อนนะ <laughs> รอรออยู่นะฮะก็เรียกใช้บริการกันได้นะครับสำหรับแท็กซี่นะคันนี้นะครับก็ดูทะเบียนกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะซ่อมแอร์ให้ให้เย็นหนาวเลยนะครับโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวไว้พบกันต่อต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์งานก่อนนะครับสวัสดีครับ